สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ และทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปของผมในตอนนี้ครับ อ่ะ ไม่ได้ลงคลิปมาตั้งนานนะครับ เดี๋ยว วันนี้ผมเพิ่งออกตรวจเสร็จเมื่อกี้ครับ เอาเรื่องง่ายๆครับสำหรับสายตรวจเรานะครับ อันนี้ ถือว่าผมมาแนะนำนะครับ น้องๆที่เป็นสายตรวจใหม่นะครับ เรื่องหัวกระสุนยุบนะครับนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูหัวกระสุนที่ผมขึ้นลำนะครับ แล้วก็พกทุกวันนะครับ ปกติปืนสายตรวจเนี่ยเราจะขึ้นลำพร้อมยิงอยู่แล้วนะครับ อันนี้แล้วแต่คนบางคนก็ไม่ขึ้นลำไว้แต่ผมขึ้นลำพร้อมยิงครับเพราะเวลาผมออกตรวจเนี่ยผมคิดถึงสถานการณ์ที่มันแย่ที่สุดเสมอนะครับ สมมุติสมมุติครับ เราขับรถอยู่เงี้ยขับมอเตอร์ไซค์อยู่เงี้ย เราโดนยิงครับ เราเหลือมือเดียวเนี่ยปืนขึ้นลำไว้แล้วครับ เราจะได้มีโอกาสตอบโต้เขานะครับอ่ะเคลียร์ปืนก่อนครับ ง่ายๆนะครับ เคลียร์ปืนเนี่ยอย่างแรกคือเอาแม็กออกก่อน แล้วก็ดึงสไลด์เคลียร์กระสุนนะครับอ่ะ อันนี้ปืน ปลอดภัยนะครับ คราวนี้นะครับ หัวเรื่องหัวกระสุนยุบนะครับ เวลาเราขึ้นลำนะครับ ป้อนกระสุนไปในรังเพลิงนะครับ บ่อยๆเนี่ยหัวมันจะดำนะครับ หัวมันจะยุบนะครับ เพราะอะไรนะครับ เมื่อกระสุนเนี่ยโดนมือเรานะครับ เราขึ้นลำเราเก็บแล้วครับ เราก็มาบรรจุใหม่เนี่ยมันโดนเหงื่อโดนมือมันจะดำหัวมันจะดำอย่างนี้ครับ จากที่เป็นทองแดงใสๆนะครับ ก็อันนี้คือหัวเก่าแล้วครับ มันจะยุบนะครับ เพราะว่ามันโดนกระแทกครับโดนกระแทกโดนคัดออกโดนกระแทกโดนโดนคัดออกครับ เพราะว่า มันเป็นกระสุนที่เราขึ้นลำตลอดนะครับ ไว้เวลาทำงานครับ สายตรวจเราจะอย่างนี้เราจะขึ้นลำตลอดนะครับ เวลาออกเวรเราก็เคลียร์เคลียร์กระสุนออกนะครับ หัวเดิมๆเนี่ยมันก็จะดำก็จะยุบนะครับ ให้เปรียบเทียบดูกับอ่าเปรียบเทียบให้ดูนะครับกับหัวใหม่นะครับ หัวใหม่ก็จะ เงาเงาอย่างนี้ใหม่ๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าดูดีๆเนี่ยไอ้หัวเก่าเนี่ยมันจะยุบลงหน่อยนึงนะครับ อันตรายของ กระสุนที่หัวมันยุบก็คือแรงดันจะสูงขึ้นครับ มันโดนบี้โดนกดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันเริ่มดำเริ่มเก่าแล้วนะครับ อ่าสลับนะครับ สลับมา ให้มันอยู่ข้างล่างแม็กนะครับ อย่างอย่างตัวเนี้ยมันอยู่นัดแรก ผมคัดเอาคัดเข้าคัดออกบ่อยมันดำนะครับ ก็เปลี่ยนเอาหัวใหม่ๆขึ้นมาแทน แล้วเอาไอ้ตัวเนี้ยยัดลงไปนะครับ ให้มันอยู่ตำแหน่ง ล่างๆ ให้มันอยู่หน้าท้ายๆนะครับ เราจะได้ใช้ กระสุนที่มัน อ่ามีความน่าเชื่อถือได้นะครับ ปลอดภัยกับเรานะครับ ไอ้ เก่าๆเนี่ยนะครับ เก็บไว้หรือไม่ก็เอาไปยิงทิ้งเลยนะครับ เอาไปเคลียร์ทิ้งอย่าไปเสียดายนะครับ อย่างไอ้เนี้ยเนี่ย ใหม่ๆเงาๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ อย่าไปเสียดายถ้าหัวมันยุบแล้วก็ เปลี่ยนทิ้งนะครับ เอ้ยเปลี่ยนเก็บเอาไปยิงซ้อมไอ้ยิงแรงเราก็ว่าไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แนะนำน้องๆครับ แต่ถ้าใครพกแบบไม่ขึ้นลำก็อันนี้ก็มีปัญหาครับ แต่ถ้าใครพกขึ้นลำก็ระวังหัวยุบนะครับ คัดเข้าคัดออกบ่อยนัดเดิมๆนะครับ ถ้ามันเก่าก็เปลี่ยนซะนะครับ ก็ แนะนำกันแค่นี้นะครับสำหรับ น้องใหม่ที่เพิ่งมาเป็นสายตรวจนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับผมครับ